พี่น้องจ๋า วันหยุดของแม่เจสัน เข้าป่าหาเห็ดค่ะ นี่เห็ดล่ม ดอกแรก โอ้ย เรานะลูกนะ เออ นี่ ดอกแรกของแม่เจสัน เห็ดล่ม เอาไปซุป แซ่บปานหยังจ้ะ ไป มีอีกไหมลูก มีอีกไหมคะ มองรอบๆ สิ มากับเจสันน้อย ไป อ่ะ
Ingen.
อ๋อ อันเดียวใช่ไหม
Bara det där.
เห็นไหม เห็ดผึ้งหวาน เห็นยัง เห็นยัง <laughs> เออ
Och så gör jag så.
เออ
Hela tiden.
เอามาดิ
Wow.
เพิ่งสิได้ดอกแรก
I told you that นี่ finns nya svampar.
อุ้ย อ่ะ เสื้อ อ่ะ ตัดขามานี่ อ่ะ
เก็บ Nu vi hittar också.
มาม่าจะเอาไปซุปแล้วลูก กินได้ มันเห็ดน้ำหมาก
Nu vi hittar stor svamp igen.
ไป เห็นแล้ว เห็นแล้ว ได้แล้ว พี่น้องเอ๋ย
Oh my God.
นี่
And också the big mutation.
นี่ไง
Big mutation.
เห็นแล้วว่าเราจะได้ลูก
Oh yeah.
เห็ดแตดำพี่น้องเอ๋ยนี่
Du är lucky alltså.
เนี่ย ลัคกี้ว่าซั่น นี่ หมู่มันกำลังสิเกิด เห็นบ่นี่
Jag vill inte se de där.
นี่นี่ มันอยู่ตรงนี้
Jag kommer plocka
เอานะ เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆ เอานะลูกนะ นี่ ถือให้มาม่า
Också där finns det så.
อ่ะ ถือเอา
Okej.
อ่ะ อันนี้น้อยมันก็มี อ่ะ เอาใส่ตะกร้าไป หาอีก
<laughs>
เห็ดแตดำก็ออกพี่น้องจ๋า ไป
Visa mer.
แม่เจสันสิไปซุปเด้อพี่น้องจ๋า เอา เพิ่นว่ากินแซ่บ ลวกก็แซ่บ เอา เห็นยัง เห็นยัง Black swamp นี่ไง นี่ไง อ่ะ อ่ะ โอเค โอเค
Yes, yes, this is my first time.
อันนี้ด้วย เห็นไหม เนี่ย <laughs> นี่ โอ้โห มันอยู่ในหลืบ มันอยู่ในหลืบ นี่ เอาเก็บให้มาม่าเลย มันบัง เออ มา นี่ อันนี้อีก นี่ เบิ่ง เห็ดแตดำพี่น้อง ฮะ มีอีกไหม โอ้ย มันกำลังเกิด แล้วปล่อยมันเถอะ
Oh.
อันนี้เลย ไป
Det var inte mera!
โอ้ หัวตาสิเกิด
One of my worst nightmares.
โอ้ย
Men där finns ju en spindel.
เห็นไหน มา โอ้ย
Spindel!
ต้องเดี๋ยวมาทำเองได้ลูกนะ Kantarell ลูก เห็ดมันปู พี่น้องเอ้ย อยู่ในหลืบ นี่ หลังเลิกงานเด้อพี่น้อง บ่าย 4 โมง แม่เกสันก็เลยขอแวะเข้าป่า ทุกเทื่อศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ เฮ็ดงานฮอด 2 ทุ่มพี่น้องจ๋า บ่มีเวลาเลย สิมาเข้ายูทูบ เข้าหาหมู่หาพวก เข้าไปเบิ่ง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า Kantarell เห็ดมันปูพี่น้องเอ้ย พุ่น
Oh yeah. Oh.
อ่ะ เก็บเลยค่ะ
Hitman. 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 Oh, wow, wow, wow. Wow.
อ่ะ ไปตัดขาทีหลังนะลูกนะ
Där finns en spindel.
อันนี้ จ้ะ มีอีกไหมลูก มีอีกไหม ดูให้มาม่าหน่อย นี่ มากับลูกชายหล่ะ พี่โอ๊ตเฮ็ดงาน แม่ก็เฮ็ดงาน กว่าจะหาเวลาได้พี่น้องเอ้ย เวลาบ่ตรงกัน อันนี้เห็ดแครอทจ้ะ นี่ เขาเรียกเห็ดแครอท กินก็ได้นะคะ นี่
Men du inte ta?
เอาได้ค่ะ มาม่าเอา
Ja, okej.
ไป มา สิเก็บแล้วพี่น้องจ้ะ เห็ดกอแดงนี่ นี่ เอาไปลวกเอา ลวกจิ้มน้ำพริก น้ำพริก เพิ่นว่าแซ่บกะสิ ลองกินนำเพิ่นมึง มา
Kanske är stora.
เห็ดนี่ก็กินได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ สองดาว
Ska du ta det där stora?
เก็บได้ มาม่าก็กินเหมือนกัน เนี่ย กินได้เด้อค่ะ เบิ่งในสมุดสองดาวจ้ะ
Okej.
นั่นคุณ เก็บเลย เก็บให้มาม่าได้ไหม
Det finns en spindel där.
อ่ะ โอ้ย เก็บสักหน่อยนี่ก็ได้ ไป เอาพอกระเทิน อ่ะ มีอีกบ่บักละ ฮะ เห็ดมันปูมีอีกบ่ลูก หาดู เห็นแล้วพี่น้องจ๋า เห็ดอัน เห็ดขอน เห็ดขอนสนจ้ะ
Det var länge sedan.
เห็ดขอนสนก็มีเด้อ เออ เห็ดขอนสนก็มีลูก
Det var lucky. Ta med den.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ เอาถือมีดให้มาม่าเลย ถือมีดให้มาม่าหน่อย
Och choklad.
ได้ฮอดเห็ดขอนสนบาดนี่ เอา หมานหมาน อันนี้ดอกใหญ่นี่ มันแก่แล้ว นี่ ดอกใหญ่เด้อจ้ะ มันแก่แล้ว เอาขึ้นไปทางพุ้น เอานี่มาให้มาม่าดูที่ นี่ โอ้ย อันนี้แก่แล้วพี่น้องจ้ะ เห็ดขอนสน เอาหมู่น้อยๆ เอานี่ ไปดูต่อไปค่ะ
Yeah.
อ่ะ นี่
Nakini bani.
อ๋อ กล้องคือเป็นสีจังซี่เนาะ บัดนี้
Oh my God.
นี่ เห็ดขอนสน ดูชัด
ๆ Jättecool.
ไปตัดขาทีเดียวเด้อจ้ะเด้อ ลูกน้อยมานำ บุญ มันผู้หมู่กำลังเกิด
Mamma, Kolla.
ไป อะไรคะ ไหน ว้าว <laughs> เห็ดลม ไป เห็ดน้ำหมาก นี่ เชื่อ โอ้ย มีอีกบ่ลูก อันนี้ก็ทาสกินเบิดแล้วพี่น้องมาจ้า มาบ่ทัน ไป ตัดขาทีเดียว
Nakini bani.
แม่นอยู่ นี่ไง เออ นี่ เห็ดมันปู ไป เธอไปหาพ่อเธอก็ได้นะลูก ฮะ ยุงเยอะ มื้อนี้แม่เกสันเก็บเห็ด เห็ดรวมเด้อพี่น้องจ้า มีฮอดเห็ดล่ม นี่ เห็ดล่มก็มี นี่ เห็ดมันปู เห็ดกอแดง เห็ดขอนก็มีจ้ะ มันสิอยู่ในหลืบ <laughs> เห็ดมันปู แม่น โอ้ย กล้องก็ได้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ดอกเด้อ ดอกใหญ่คัก เห็นบ่ นี่ ปึ๊บ ไป หาต่อไปอีกพี่น้องจ้ะ คลิปนี้แม่เกสันมาเฮ็ดคลิปม่วนๆ หาเห็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าเห็ดกำลังสิออกอยู่ แต่แห่งบ่มีเวลาไปหาเห็ดจ้ะ เฮ็ดแต่งาน แม่ลูกเฮ็ดงาน เฮ็ด แม่เกสันเฮ็ดสองร้านเด้อพี่น้องจ๋า เฮ็ดสองร้าน แล่นหน้าแล่นหลัง ใส่ร้านหนึ่ง ออกตำร้านหนึ่ง เลิกงานก็ 2 ทุ่ม แทบบ่มีเวลาสิเข้ามายูทูบเบิ่งนู่นนั่นนี่เลย แม่เกสันขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เอา ขอจบคลิปสั้นๆ ม่วนๆ เด้อ เข้าป่าหาเห็ดยามว่างของแม่เกสัน มีหน่อยมากเลยจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ เข้ามารับมาชมมาเบิ่ง ให้กำลังใจแม่เกสัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ